สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับผม ก็จะเจอกัน โคเบโก้นะครับ รุ่น สองร้อย เอส เค ครับ มา ตอนนี้ก็ ลงชั้นที่สองแล้วนะครับ ชั้นแรกผ่านพ้นไปนะครับ ก็น่าจะอยู่ลงเป็นชั้นที่สองนะครับ แล้วฝั่งนู้นมันจะเป็นบ่อเก่านะครับเขาน่าจะถมนะ ถมบ่อเก่านะครับ ฝั่งนั้น เอาดินจากข้างล่างนะครับ ส่งต่อแล้วก็ ลงไปถม บ่อเดิมนะครับ ก็น่าจะเอารถไถตัวเองมาเคลียร์ลิงอีกทีหนึ่งนะครับ ปรับหน้าดินอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นส่วน ของงานนอกแล้วนะครับ ก็คือเขาถมให้ก็ เอารถไถมาเกตปรับหน้าดินอีกทีหนึ่งนะครับผม มาดูการทำงานของเขานะครับ ที่สองนะครับผม ของการทำงานนะครับ สำหรับเจ้า โกเบโก้ เอส เค สองร้อยนะครับ ข้างล่างจะเป็นดิน ตับม้านะครับ โดนน้ำก็ แน่น ไอ มันจะแน่นแล้วก็ไม่ติดเท้านะครับ เพราะว่าชั้นแรกมันเป็นดินเหนียวดินเหนียวจะติดเท้านิดนึงเมื่อคืนก็ฝนตกแต่ก็ไม่ไม่แรงนะครับประมาณตีสองตีสามก็ฝนตก ก็ถามแมคโครว่าทำงานได้ไหมเขาบอกว่าไม่มีปัญหาครับ ก็จัดแต่เช้าเลยครับ แต่เช้าเลย ดูกันยาวๆเลยนะครับผม คนขับก็ยังว่าและชั่วโมงบินสูง ประสบการณ์เขาก็นะ น่าจะสูงอยู่นะครับผม ไอ้เจ้า ตัวใหม่ก็จะเป็นอยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ตัวเก่าออกก่อน ตัวเก่านี้ เขาบอกว่าปีเข้าปีที่สองนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ถึงปีนะครับ ตัวใหม่นะครับ ไล่ๆกันนะครับ เสียงยังกิ๊กเลยครับ แหกใจนะครับตัวนี้ เดินลุยขี้โคลนเข้ามานี่แบบสบายเลย เปิดทางลุยขี้โคลนเข้ามาฝั่งโน้นนะครับผมลุยเข้ามา เนียบทั้งคู่คนขับ ใหม่สดทั้งคู่นะครับผม ดินสวยนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ ตักขายได้สบายเลยนะครับแต่ บังเอิญว่าหกล้อมันเข้าไม่ถึงครับ จริงๆผมก็อยากถม ที่ฝั่งนั้นนะครับติดถนนข้างรถขาวๆนะครับผม แต่บังเอิญเจ้าของรถบอกว่ามันต้องเคลียร์ลิงขี้โคลนขี้เลนออกก่อนครับถึงจะเอาหกล้อเข้ามาได้นะ ก็เลย ยกเลิกงานผมไปนะครับ และอีกอย่างมันเป็นงานของเออรัฐบาลนะครับ ฟรีมัน เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็เลย เขามันมีสัญญานะครับ ถ้าเขามารับงานนอกอย่างนี้มันสัญญามันก็จะช้านะครับ ก็เลย ไม่อยากรับเท่าไหร่ เขาก็พูดเหมือน ก็ถ้าได้ราคาเขาก็รับนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องเร่ง ก็เลยเลือกที่จะว่าแคนเซิลไปแล้วกัน ทำงานในของที่เขาสั่งมาแล้วกันครับ เปิดบ่อชั้นที่สองนะครับ ดิน ไม่ถือว่าเป็นดินลูกรังนะครับ แต่มันเป็นดินดินดินแบบดินออกเหนียวเหนียว แบบดินตับม้านะ แต่ชั้นแรกนี่ยังไงก็เหนียวชัวร์นะครับ แทะฟันแมคโครกัน เนี่ยดูครับ เขาแทะฟันแมคโครแล้ว นะ ติดนะครับผม เรียบร้อย ชั้นแรกนี่จะอยู่ประมาณสองเมตร ชั้นที่สองก็น่าจะประมาณสองเมตร แต่เก็บมุมเก็บขอบอีกนะครับ ก็คืออย่างที่ผมพูดไปอย่างคลิปแรกนะครับ มันจะช้าตรงที่ว่า เก็บมุมสไลด์นะครับ สไลด์ด้านข้างแล้วก็เก็บมุม slope นะครับ จะมาช้ารายละเอียดตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ขุดนี่ไม่ช้าหรอกแป๊บเดียว ถือว่าเร็ว มาก็บ่ายสองเมื่อวานขึ้นมาจากบ่อโน่นนะครับ มาถึงก็ เกียร์ลิงเสร็จก็ใส่เลยครับ ผู้รับเหมาวัดให้ลูกน้องเสร็จก็ ก็มีแมคโครสองตัวก็ดีอย่างนี้นะครับผมดีช่วยกัน เร็วนะครับ ก็ถามถามเจ้าของแมคโครบอกว่า เขาไม่เคยทิ้งนะครับ ไม่เคยทิ้งกันจะไปไหนก็ไปสองคันนะครับ รถเอ่อ หกล้อ หกคันมีร่วมด้วย แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าของเขากี่คันนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียด แต่เขาก็มีแบบ สีเหลืองร้อยร้อยยี่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจไหมผมไม่เห็น ตัวนั้นจะเป็นโคบุสึหรือเปล่าตัวนั้น ร้อยยี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหน เขาบอกว่าเขาจะปล่อย นะ โรงงานแต่เช้าขยันขันแข็ง ลูกน้องเขาก็คุยง่ายนะครับ ลูกน้องเขาคุยดีนะ เป็นกันเองครับ ลึกตรงกลางพอดีเลยนะครับผม น่าจะเก็บขอบฝั่งนู้นยาวมาถึงขอบฝั่งนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวใกล้จะเสร็จยังไงเก็บรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อย่าลืมติดตามช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม สวัสดีครับ